เป้าหมายอนาคตข้างหน้าเฮามองจังไดครับ
อนาคตข้างหน้า
ครับ
ผม กะว่าจะทำให้มันขยายกิจการให้ใหญ่โตกว่าเก่านะครับ จะสามารถผลิต
ขยับขยาย
ผลิต ผลิตลูกขาย
ครับ
ให้ลูกค้าเกษตรกรที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอย่างน้อยคือเราเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงการ อนุบาล จนถึงการตลาดนะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับสีผ้าพีผ้าน้องนะครับ มาเอาแนวทางนะครับ ในการเลี้ยงไก่งวงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเอาแนวทางน้ำเพิ่นนะครับ พิกัดฟาร์มนะครับ อยู่บ้านให้โนนอุดม ตำบลปาโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นไปเป็นมาจังไดสิมาพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับ เอาสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายชาญวิทย์ฝ่ายขัน
ครับ โรงเรือนเพิ่นนี่ เป็นหยังเขาคือเฮ็ดพื้นยกพื้นขึ้นสูงครับ
ยกพื้นขึ้นสูงเพราะ เวลาไก่งวงมันนอนมันจะ มันจะแนบพื้นนะครับ
ครับ
มันจะทำให้ไก่ไม่ไม่แข็งแรงป่วย ก็เลย จัดการฟาร์มยกระดับขึ้นนะครับ
เฮายกพื้นสูงประมาณจักเมตรครับ
ถ้ายกถ้าถ้าทำหลังคาสูงก็ทำ ทำ ทำเม็ดหนึ่งก็ได้ครับจากจากระดับพื้น
ครับ
มันถึงเก็บพวก มูลพวกขี้มันง่ายนะครับ
ครับ ขี้มันนี่ก็สิตกลงไปทางใต้ เฮาก็สามารถเก็บได้
เก็บเก็บเก็บกอกใส่กระสอบขายได้นะครับ
ครับ
คือมีลูกค้าจองประจำนะครับ
ครับผมเอาไก่งวงของเฮานี่ สายพันธุ์หยังครับ
เป็นใจแอนครับ
เป็นสายพันธุ์ใจแอน เป็นหยังเฮาคือมาเลือกสายพันธุ์ใจแอนครับ
ระยะเวลาเลี้ยง ระยะเวลาเท่ากันใจแอนจะโตไวกว่าครับ
ครับ
ตัวเมียจะขึ้นประมาณ ห้าเดือนตัวเมียจะสิบโลนะครับ
ก็คือ
ตัวผู้สิบโลขึ้นนะครับ
ครับ การเจริญเติบโตเพิ่นได้ดีกว่าสายพันธุ์อื่น
ได้ดีกว่า ใช่ครับ
ครับ อันนี้
อันนี้เป็นหัวอาหารผสมลำครับ
หัวอาหารเป็นหัวอาหาร
เพราะว่าให้ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
เป็นหัวอาหารไก่ไข่บ่ครับ
ไก่ไข่ด้วยครับไก่เนื้อไก่ไข่แล้วก็ลำ
อ๋อ
เพราะว่าไข่เขาจะได้สมบูรณ์
ครับ
ก่อนที่จะเข้าตู้ฟักไข่นะครับ
ครับ ฟังทางนี้สิเป็นพ่อแม่พันธุ์
ใช่ครับฝั่งนี้ เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดไว้
ครับ
ห้าต่อ ห้าต่อสิบแปดนี่แหละประมาณประมาณนี้ครับ
ห้าต่อสิบแปด ตัวผู้ห้าตัวเมียสิบแปด
สิบแปดตัวครับ
ครับ ความกว้างความอันนี้ของ ของคอกเพิ่นเท่าใดคูณเท่าใดครับ
ธรรมดามันก็ใส่ได้เยอะถ้าเป็นข้อขุนมันก็ เอาแบบ เดี๋ยวดูก่อนครับ สาม สามคูณหกครับ คอกนี้
สาม สามเมตรคูณหกเมตร
ใช่ครับ
ก็คือคอกพ่อแม่พันธุ์
ใช่ ความสูงถ้าจะทำให้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้หน้าร้อนมันจะได้เย็นนะครับ
อ๋อ
อันนี้
การระบายอากาศเพิ่นจัง
คือ คือ ไม้เรามีแค่นี้เราก็เลย
ครับ
ทำเตี้ยนิดนึงธรรมดามันก็ต้องระดับระดับนี้มันมันสิได้เย็นกว่าตัวนี้ได้
อ๋อ อ๋อต้องเอาสูงส่ำนี้เนาะ
ใช่ครับ
เอาน้ำหนักไก่งวงของเฮานี่ สูงสุดเฮาสร้างเบิ่งนี่ได้จักกิโลครับสายพันธุ์นี่
เคยได้ยี่ยี่สิบโลครับ
ยี่สิบกิโล
ครับ แต่ก็สามารถไปต่อได้อีกนะครับ
ตอนตอนยี่สิบกิโลนี่ไก่เพิ่นอายุจักปีครับ
อายุปีกว่าครับ
แค่ปีกว่า
ใช่ครับ
น้ำหนักได้ถึงยี่สิบกิโล ส่วนทางนี้จะเป็นไก่เนื้อ
เป็นไก่เนื้อครับ ตัวนี้ คือเขาเป็นรุ่นเดียวกันครับ
ครับ
แต่เรา ตัวนี้จะทำเป็นไก่เนื้อ
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันกับพ่อแม่พันธุ์นะ
พ่อแม่พันธุ์ครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เราคัดไว้นะครับ
ครับ
แต่นี่คือแยกแยกตัวผู้แยกแยกต่างหากนะครับ
ครับ เอาส่วนไก่เนื้อนี่การตลาดเขาหาจังไดครับ
การตลาดมี ถ้าเราจะส่งก็ได้นะครับ มันมีพ่อค้ามารับนะครับ
ครับ
พ่อค้าจาก ราชบุรีบ้าง บุรีรัมย์บ้างนะครับ
ครับ ก็คือ ถ้าเรามีไก่พอจำหน่ายแล้วเราก็จัง
โทรโทร
ครับ
ให้พ่อค้ามารับ เขาก็จับ
ตอนนี้น้ำหนักเพิ่นเฉลี่ยประมาณเท่าใดครับต่อตัว
สิบกิโลขึ้นนะครับ อายุตอนนี้เขาแปดเดือน
อายุแปดเดือน น้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณสิบกิโล
สิบกิโลขึ้นครับ
ครับผมเฮาขายกิโลจักบาทครับ
ตอนนี้กิโลละร้อยห้าสิบครับ
กิโลละร้อยห้าสิบ ไก่งวงนี่เฮาเลี้ยงมาเฮาเจอปัญหาหยังแหน่ครับ
ไก่งวง
ครับ
ปัญหาก็ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่า ตอนยังเด็กเราก็ อนุบาล
ครับ
หยอดวัคซีนตัวนี้ไก่งวงนะครับ เวลาเดือนเดือนหนึ่งเราก็ ฟีฟีดาดทำฟีดาด แล้วก็ปกติเราก็ให้อาหารปกติจบ
ครับ
ตอนยังเด็กก็ให้อาหารโปรตีนยี่สิบเอ็ดครับ ตอนเด็กตอนแรกเกิดนะครับ
อ๋อ
ปัญหาก็ไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าเราจัดการ ดีตั้งแต่แรกเกิดนะครับ
ครับก็คือวางแผน
ใช่ครับตอนตอนยังเด็กก็
วางแผนดี
อนุบาลคือค่ำก็เก็บเข้านอนใช้ผ้าคลุมเหมือน
ครับ ครับ
เหมือนอนุบาลใช้ผ้าคลุมแบบว่าเหมือนกับกางมุ้งนะครับ
ครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดนำเพิ่นดีตั้งแต่ยังน้อยนี่ใหญ่ขึ้นมาปัญหานี่สิหลาย
ไม่ ไม่ตั้งแต่ใหญ่แล้วครับตั้งแต่เด็กก็มีปัญหาเพราะว่าถ้าถ้าฝีดาษแล้วมันก็ทำให้หน้าบวม
อ๋อ ครับ
ฝีดาษมันคือเป็นฝีดาษมันก็ทำให้หน้าบวม
ครับ
ทำให้ตายง่ายนะครับ
เอาประโยชน์จากสิ่งที่เราเฮ็ดนี่เทิงเป็ดเทิงไก่นี่เราได้ประโยชน์จั่งใดแหน่ครับ
ประโยชน์ เราก็ได้กำไรจากเขาครับการขาย
ครับ
มีรายได้ที่ชัดเจนนะครับ
ครับ มีรายได้ชัดเจน
ครับ
ได้ทั้งความสุข
ความสุขมีครับ
ครับ
สนุกกับเขาเวลามาดูเวลาเขาร้องเวลามาจับดู
ครับ
ความสมบูรณ์ของเขานะครับมันก็ ทำให้เรา อบอุ่นนะครับ
ครับ
ขณะตัวเมียก็สิบโลเราก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงลูกผสมมันไม่ถึงนะครับ
ก็คือ ครับ
อันนี้อายุสั้น
ครับ
ระยะเวลาเลี้ยงเท่ากันแต่ตัวนี้โตกว่านะครับ
กับอีกอย่างขี้เพิ่น
อาหารก็ประหยัดนะครับ
ครับ ขี้เพิ่นนี่
เราก็สามารถขายได้กระสอบละห้าสิบบาทนะครับ
สามารถ สามารถแปลงเป็นเงินได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกค้าจอง
ครับ
ไม่พอกันครับ
เอาขี้เพิ่นนี่ ขี้ลงมาเป็นหยังมันคือบ่มีกลิ่นครับ
ดูมัน มันมันแห้งหรือยังไงครับผมก็
ปกติหน้าฝนนี่มีกลิ่นอยู่บ่ครับ
ธรรมดาครับก็เป็นเหมือนกับหน้าแล้งเนี่ยแหละครับ
อ๋อ ก็กลิ่นแบบธรรมดา
เป็นเพราะว่าเราก็อยู่ใกล้มันก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับ
ครับ แล้วเราได้เอาหญ้าเอาอันเสริมบ่ครับ
หญ้าที่เสริม มีก็เสริมได้ครับ
ถ้ามีก็เสริมได้
ครับ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเน้นเพราะว่าผมมีลำจากโรงสีของผมเองครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเสริมก็ดีครับมันมันก็ประหยัด สำหรับคนที่ มีแปลงหญ้าอยู่แล้วนะครับ
ครับผม เอาเป้าหมายอนาคตข้างหน้าเรามองจั่งใดครับ
อนาคตข้างหน้า
ครับ
ผม กะว่าจะทำให้มันขยายกิจการให้ใหญ่โตกว่าเก่านะครับ
ก็ขยับขยาย
จะสามารถผลิต ผลิต ผลิตลูกขาย
ครับ
ให้ลูกค้าเกษตรกรที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอย่างน้อยคือเราเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงการ อนุบาล จนถึงการตลาดนะครับ
ครับ ก็อยากให้มัน ครบวงจร
ใช่ครับมีทั้งผลิตลูกขายแล้วก็ตลาดเนื้อ
ครับ เอาถ้าเกษตรกรเขาอยาก ได้พันธุ์ไก่อยากได้พันธุ์เป็ด เฮาฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
เบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด เก้า
ครับ
ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า
ศูนย์เก้าสองเก้า
ครับ
เอาถ้าเกษตรกรหรือผู้ใดอยากได้พันธุ์ไก่พันธุ์เป็ดกับเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้นะครับ เพิ่นก็ยินดีให้คำแนะนำเนาะครับเนาะ
ครับยินดีครับ
หรือเข้ามาเบิ่งที่ฟาร์มก่อนก็ได้นะครับ
ครับมาชมที่ฟาร์มก่อนตัดสินใจเลี้ยงก็ได้ครับเพราะว่าจะได้
ครับ
จะได้ศึกษาดู ดูก่อนนะครับ
ครับผม
มันจะได้สร้างความมั่นใจสำหรับคนมือใหม่นะครับ
เอา ครับ เอาสุดท้ายนะครับ ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเฮ็ดเกษตรอยากจะมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ครับ
ก็อยากให้ พี่น้องเกษตรกร มาเลี้ยง ด้วยด้วยกันครับเพราะว่า ตลาดดีครับ แล้วก็ มีกำไรครับ
ครับ บ่ขาดทุนแน่นอน
รับประกันครับ
คันเลี้ยงสายพันธุ์นี้
ใช่ครับ อายุอายุสั้น อายุ สั้นคือ การเลี้ยงอายุ ไม่สี่ห้าเดือนก็ได้เจ็ดแปดโลครับ
ครับ
แถมเนื้อเขาก็นุ่มนะครับ
ครับ
นุ่มและคือลูกค้าติดใจนะครับ
เอา ครับผม
พันธุ์นี้ครับสำหรับพันธุ์นี้
เอานะครับ สุด
เลี้ยงง่ายโตไวครับ
ครับผม ถ้าพี่น้องผู้ใดนะครับ สนใจอยากได้ พันธุ์เป็ดพันธุ์ไก่งวงกับเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรกับหน้า เฟซบุ๊ก ไว้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลอง ติดต่อสอบถามกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ หรือ อยากเข้ามาชมที่ฟาร์มนะครับ ก็เข้ามาชมได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับ เอาสุดท้ายฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ